สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ About a Toy รายการ review ของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคย สำหรับคลิปนี้เราจะมา review เซ็ตถัง popcorn Spider-Man Homecoming พร้อมแก้วน้ำจากโรงหนังเมเจอร์กันครับ มาหมุนดูรอบๆกันก่อน โดยรวมรูปทรงสัดส่วนดูโอเคมากๆเลยทีเดียว มาดู detail กันใกล้ๆ การลงสีจะมีแค่ช่วงตาเท่านั้น นอกนั้นจะเป็นเนื้อพลาสติกล้วนๆ จะเห็นว่ามีลวดลายใยแมงมุมและพื้นผิวของหน้ากากมาให้ด้วย เสียแค่ไม่ยอมลงเส้นดำมาให้ แต่เข้าใจว่ามันอาจจะงานละเอียดเกินไปละมั้ง เปิดฝามาดูด้านในกันบ้าง จะเห็นถึงเนื้อพลาสติกที่คุณภาพไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ พลิกมาด้านใต้ก็จะมีโลโก้ต่างๆ เป็น Exclusive Collection ของ Major ด้วยนะ ลองเอามาเทียบกับถัง popcorn Baby Groot ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้แล้ว เรียกว่าคนละไซส์กันเลย หัวกรูทจะบานๆใหญ่ๆกว่า ด้านในฝั่งสไปดี้ก็จะใส่ popcorn ได้น้อยกว่า เพราะกรูทนั้นใส่ลงไปได้ถึงช่วงหัวไหล่เลยทีเดียว มาดูแก้วน้ำบ้าง ก็จะใช้ภาพโปสเตอร์มาเป็นลายแก้วครับ จะไม่มี topper มาให้นะ อันนั้นจะเป็นคนละชุดกัน ดูชัดๆว่ามีการเคลือบผิวด้านๆ ดูดีทีเดียวเลย เอาละครับ ก็ถือว่าเป็นถัง popcorn อีกแบบที่น่าสะสม ควรมีกันไว้นะครับ ใครอยากได้ก็รีบเลย เดี๋ยวจะหมดซะก่อน ส่วนสำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนละครับ สวัสดีครับ ขอแถมอีกนิด ทริคเล็กๆน้อยๆปิดท้าย ใครที่รู้สึกขัดใจกับลายใยแมงมุมที่ไม่ยอมทำสีมาให้ ก็นี่เลย ลงสีเองเลยดีกว่า โดยผมจะใช้ปากกายี่ห้อซากุระแบบกันน้ำครับ ก็สามารถวาดลงไปได้เลย สะดวกดี ขอเตือนว่าควรพ่นเคลียร์ด้านเคลือบไว้ด้วยนะครับ เพราะมันอาจจะถลอกได้ เรียบร้อยแล้ว สวยงามจริงๆ เอาละ ไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย รายการ About a Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE facebook.com/aplusstudiov2 เป็นเพจใหม่นะครับ ตามไปกดไลค์กันได้ และ YouTube Channel www.youtube.com/aplusx อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ